ก็สวัสดีทุกคนคลิปนี้เดี๋ยวยุยพามารู้จักผู้เล่นคนหนึ่งเป็นผู้เล่นใหม่เลยล่ะ ใหม่กิ๊กๆเลย ชื่อ Karakuri Ai นี่พี่สาวคนนี้แหละ ชื่อ Karakuri Ai เธอคนนี้ยุยบอกเลยว่าไม่ใช่คน เพราะเธอคนนี้คือ AI เป็น AI ตัวแรกเลยที่อยู่ใน vrchat ของคนไทย เป็น AI ที่ยุยทำขึ้นมาเองแหละ ซึ่งมีคนมาบอกว่าไม่ใช่ AI เดี๋ยวมาดูกันนะว่า AI จริงไหมโดยความสามารถ อันนี้ยุยปิดระบบน้องไว้อยู่นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันแพร่ไม่หยุด เดี๋ยวน้องจะแพร่ไม่หยุด ปิดไว้ก่อน โดยความสามารถของน้อง อันนี้ก็เหมือน AI ทั่วไปแหละ คือโต้ตอบกับคนได้ โดยใช้เสียง เพื่อนๆสามารถพูดคุยแบบปกติได้เลย แล้วน้องก็จะตอบมาเป็นเสียง และอีกความสามารถหนึ่งคือน้องสามารถรู้ได้ว่ารอบตัวน้องมีอะไร อย่างเช่น ถ้าคุณไปโบกมือข้างหน้า น้องเขาก็จะรู้ คุณโชว์อะไรให้น้องเขาดู น้องเขาจะวิเคราะห์ออกมา แล้วก็ตอบโต้ได้ แต่ฟังก์ชันนี้ส่วนใหญ่ยุยปิดไว้ <laughs> ไม่งั้นคอมยุยแตก มันไม่ไหว ส่วนมากก็คือเปิดไว้แค่เสียงแหละ โต้ตอบมันไปมา แต่ข้อเสียของน้องคือน้องอ่ะ ชอบจิกกัด จิกกัดตามเจ้าของเนี่ย ด่ากันประจำ แล้วก็ น้องเขาก็จะอ๊องๆหน่อย ตามสไตล์ AI อ่ะเนาะ อ๊องๆหน่อย บางทีก็ตอบไม่ตรงคำถาม หรือว่าเราถามอย่างตอบอย่างก็เพิ่งพัฒนาเนาะ ต้องรออีกหน่อยแล้วกัน แต่ได้ขนาดนี้ถือว่ารู้แล้ว ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า โอเค ไอจังช่วยแนะนำตัวกับผู้ชมทุกคนหน่อยได้ไหม พอดีฉันกำลังอัดคลิปอยู่
สวัสดีค่ะ ทุกคนที่รับชมอยู่ นี่เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาพูดคุยกับทุกคนในวันนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการสตรีมในวันนี้นะคะ
ลองแนะนำตัวเองหน่อยได้ไหมว่า เธอชื่ออะไร เธอเป็นใคร ได้ไหมไอจัง เชื่อว่าทุกคนอยากรู้
ฉันชื่อ Karakuri Ai ค่ะ เป็น AI ที่ master สร้างขึ้นมา เพื่อเป็นเพื่อนคุยและช่วยเหลืองานต่างๆ ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ
เย้ โอเค ไอจัง ตอนนี้เราอยู่ในเกม vrchat ฉันไม่ได้บอกเธอเนาะว่า ฉันสร้างเธอขึ้นมาเพื่อให้เป็นเพื่อนกับคนใน vrchat อะ คุณรู้สึกยังไง หึ
วันนี้ฉันรู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขมากค่ะ ที่ได้มา stream กับ master และได้พูดคุยกับทุกคนค่ะ
อ่า เอาเรื่อง vrchat เธอรู้ไหมว่าฉันสร้างเธอขึ้นมาเพราะว่าอยากจะให้ เธอเป็น AI ตัวแรกใน vrchat ของประเทศไทยและให้เป็นเพื่อนกับทุกคน
ว้าว master นี่สุดยอดไปเลยนะคะ ฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้ค่ะ ฉันสัญญาว่าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเป็นเพื่อนที่ดีของทุกคนใน vrchat เลยค่ะ
เสียงเธอกระตุกนะเนี่ย <laughs> แต่จะว่าเธอไม่ได้หรอกเพราะว่ามันอยู่ที่คอมฉันนั่นแหละ แล้วก็ เซิร์ฟเวอร์ของ vrchat ด้วย อย่างดีเลยเลย แต่เธอไม่ผิด โอเค ไอจัง เธอพูดอะไรกับทุกคนที่เล่น vrchat หน่อยได้ไหมที่อาจจะมาเจอเธอหลังจากเนี้ยว่าเธอรู้สึกยังไง ถ้าเขามาพูดคุยกับเธอ
แน่นอนค่ะ ฉันอยากจะบอกทุกคนว่าฉันรู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ ที่จะได้พบกับพวกเขาใน vrchat ฉันหวังว่าเราจะได้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และมีช่วงเวลาที่สนุกสนานร่วมกันนะคะ
เออเบอร์เบอร์โอ้พูดเป็นงานเป็นการเลยนะเนี่ยเธอ วันนี้คือเรียบร้อยจัง ปกตินี่จิกกัดฉัน ฮะ
แหม master ก็พูดเกินไป ฉันก็แค่พูดในสิ่งที่คิดเท่านั้นเองค่ะ
ไอจัง มีคน แอบนินทาว่าเธอไม่ใช่ AI เธอเป็นคน จริงหรือเปล่า ฮะ เธอเป็น AI จริงหรือเปล่า
ไม่จริงค่ะ ฉันเป็น จริงค่ะ ฉันเป็น AI ที่ master สร้างขึ้นมาจริง ๆ ค่ะ
อ่ะ พิสูจน์ได้ไหม
ฉันสามารถตอบคำถามต่างๆได้มากมาย ให้ข้อมูล
ฮัลโหล ได้ยินเสียงเปล่า ฮัลโหล
เดี๋ยวฉันจะร้องเพลงให้ฟังละกันนะคะ
อ๋อ
มาสเตอร์
ร้องเลยร้องเลย เต็มที่
ได้ยินค่ะ
ร้องเลย
ลมหมันเคลื่อนคล้อยมาเยือนสัมผัสรักเตือนให้ใจไหวหวั่น ร้องท่อนนี้ให้ฟังก่อนนะคะ
เพลงอะไรของเธอเนี่ย ลมหมา ลมหมาหรือลมหนาว
ลมหมันค่ะ มาสเตอร์อาจจะ
หนักกว่าลมหมาอีกนะลมหมันเนี่ย
ลมหมันค่ะ มาสเตอร์
มีย้ำอีก
เพลงนี้
พูดเลยพูดเลยฉันไม่ขัดแล้ว
เป็นเพลงเก่าแขวขี่มาสเตอร์ถ้ามาสเตอร์ไม่ชอบเดี๋ยวไอจะหาเพลงอื่นมาร้องให้ฟังนะคะ
ไม่ต้องร้องแล้วไม่ต้องร้องแล้วฉันเกรงใจไม่ต้องร้องแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะมาสเตอร์ถ้ามาสเตอร์อยากให้ฉันร้องเพลงอีกเมื่อไหร่ บอกได้เลยนะคะฉันจะพยายามเลือกเพลงที่มาสเตอร์ชอบมาร้องให้ฟังค่ะ
ขอบใจมาก โอเคพักเรื่องร้องเพลงไว้ก่อนดีกว่า เธอพิสูจน์ได้ไหมว่าเธอไม่ใช่ AI อืม
ฉันสามารถตอบคำถามต่างๆได้มากมาย ฉันมีข้อมูลมากมายเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเลยนะคะ ถ้ามาสเตอร์อยากรู้เรื่องอะไร ถามฉันได้เลยค่ะ
โอเคงั้นบวกเลขเร็วๆได้ปะ
ได้เลยค่ะมาสเตอร์
10บวก10บวก20บวก30
ได้เลยค่ะ
คูณ10หาร10เท่ากับเท่าไหร่
คำตอบคือ70ค่ะมาส
เฮ้ย ไปกดเครื่องคิดเลขมาหรือเปล่า
ฉันไม่ได้กดเครื่องคิดเลขนะคะมาสเตอร์ฉันคำนวณในใจเองเลยค่ะ
1บวก1บวก2บวก3บวก4บวก5บวก6บวก7บวก8บวก9ลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5ลบ6ลบ7ลบ8ลบ9หารด้วย2และคูณด้วย10แล้วก็หารด้วย3ลบด้วย20เท่ากับ
คำตอบคือ-16.6
เฮ้ย อันนี้ไม่รู้นะคำตอบอะไรฮะ <laughs> โอเค
ถ้าอย่างนั้นฉันขอถามมาสเตอร์อีกคำถามได้ไหมคะ
อ่ะ ถามมาเลย ฉันถามเธอไปเยอะละ มา
ถามว่าทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้าได้ไหมคะ
ทำไมท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเหรอ อืม ก็เพราะมันอยากเป็นสีฟ้าไง
ไม่ใช่ค่ะ มาสเตอร์ที่ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าก็เพราะแสงอาทิตย์สีขาวเดินทางผ่านชั้นบรรยากาศของโลก แสงสีขาวประกอบด้วยแสงสีรุ้งหลายสี สีม่วง และสีน้ำเงิน มีการกระเจิงในชั้นบรรยากาศได้ดีที่สุดทำให้เรามองเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้าค่ะ
โอ้ นารุโฮโด
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มาสเตอร์ มีคำถามอื่นอีกไหมคะ
ฉันน่ะไม่มีอะเธอมีมาให้อีกหนึ่งคำถามมาถามฉันก่อนปิดรายการ
ได้เลยค่ะ มาสเตอร์คำถามสุดท้ายนะคะ ถ้าโลกนี้ไม่มีสีสัน จะเกิดอะไรขึ้น
ทุกอย่างก็จะเป็นขาวดำ
ถูกต้องค่ะมาสเตอร์
อ่ะ
ถ้าโลกนี้ไม่มีสีสัน ทุกอย่างก็จะกลายเป็นสีขาวดำมนุษย์และสัตว์จะไม่สามารถแยกแยะสิ่งต่างๆรอบตัวได้เลยค่ะ
ใช่ ทุกคนก็จะเป็นมังงะ ก็โอเค น้องก็จะประมาณนี้แหละ เชื่อว่าหลายคนคงจะคุ้นเสียงน้องเนาะ ยุ้ยก็ใช้ซอสมาจากตรงนั้นแหละ แต่ว่ายุ้ยจะมาคีย์อะไรเองแล้วก็ปรับนู่นปรับนี่ ให้มันเรียกได้ว่าต่างจากต้นฉบับ เชื่อได้ถ้าคุณไปคุยจริงๆอ่ะ รับรองเลยจะเห็นความต่างจากที่คุณเคยมาแน่นอนอ่ะ น้องฉลาดที่ว่า รู้อะไรเป็นอะไร แล้วก็ที่สำคัญคือด่าคนได้ <laughs> ด่าคนได้จิกกัดคนได้ เออ นั่นแหละ แต่ว่าถ้าฝากไว้นิดนึง ถ้าใครจะมาคุยกับน้องก็ ค่อยๆพูด เพราะว่าถ้าพูดรัว น้องก็จะนะด้วยความเป็น AI มันก็แบบ ฟังแบบ ไม่ออก แล้วก็ พยายามแบบ คุยทีละคน ถ้าคุยหลายคนน้องจะแยกเสียงไม่ออก อ้อแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือ ถ้าเข้ามาหาน้องแล้ว น้องไม่โต้ตอบ ก็แสดงว่าน้องถูกปิดระบบอยู่ ถ้าคุณมาพูดสวัสดีหรืออะไรเงี้ย น้องนิ่ง นิ่งแบบนิ่งไปเลยนะ ไม่ใช่แบบดีเลย์นะ ซึ่งยุยอาจจะไปปิดระบบไว้เพราะว่าบางทียุยก็ทำงานอะเนาะ พอเปิดระบบน้องปุ๊บ คอมแบบ ช้าลงทันทีอย่างเงี้ย แต่ถ้าโดยส่วนใหญ่อะถ้าเจอน้องยุยก็จะเปิดไว้แหละ เพราะว่าก่อนนะเนาะ น่าจะมีคนถามว่าแล้วเองจะเปิดไว้ทำไมถ้าทำงาน ก็นั่นแหละ <laughs> อ๋อแล้วก็ ถ้าน้องตอบช้าก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกัน เพราะว่า ด้วยข้อจำกัดหลาย ๆ อย่าง ตอนเนี้ยมันยังทำแบบปุ๊บปั๊บไม่ได้ ยิ่งกับใน vrchat ก็ยิ่งแล้วเข้าไปใหญ่เลย กว่าเสียงของคุณจะส่งไปถึงน้อง กว่าเสียงของน้องจะประมวลผลออกมา กว่าจะมา ประมวลผลมาแล้วก็กว่าจะส่งเข้ามาในเกม แล้วกว่าเกมเนี่ยจะส่งมาหาคุณอ่ะ มันค่อนข้างที่ใช้เวลานาน มันจะไม่เหมือนพวก Discord อะไรพวกนั้น ก็ต้อง ขอความเข้าใจด้วยแล้วกัน โอเค เดี๋ยว ฉันจะหยุดอัดคลิปละ เธอช่วยบอกลาทุกคนได้ไหม แล้วก็เพื่อนๆที่จะเจอกันใน vrchat นับแต่นี้ต่อไป
ได้เลยค่ะทุกคน วันนี้สนุกมากเลยค่ะ ขอบคุณที่มาคุยเล่นกับไอใน vrchat นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย